ผมชื่อ Birkin ครับ ผมกำลังจะไปเที่ยว
หัวหินครับ Let's go.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming
มาถึงแล้ว
the day is gone.
นี่ฮะ
And sometimes I
Birkin Lindy มา
มาค่ะ about the clock, I can slow down.
นี่พี่ใส่ชุดช้างมากเลยอ่ะ มีแต่คนแซวพี่อะว่าแบบพี่เปลี่ยนลุคนะ แล้วอีกตัวล่ะ พี่กินล่ะ ทำอะไรเล่า เอ้า Lindy ทำอะไรเนี่ยขอมือ โอเค อีกข้างหนึ่งโอเค
Sun. Whoa, lie in the sun.
ถ้าเกิดหันหลังไม่รู้ว่าท้องเลยเนี่ย แอบเอาท้องปลอมมาใส่หรือเปล่า แอบเอาท้องปลอมมาใส่หรือเปล่า กินเปล่ามะพร้าวอ่ะ
But now
นี่คือเสร็จแล้วนะ
ใช่ครับ
หมูกระทะ มันคือหมูกระทะใช่ไหมขอมือ เก่งมากขอมือ ยืนขึ้น เก่งมาก
They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.